สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บอสคนรักแบคโฮนะครับ แล้วก็เพจ Facebook บอสคนรักแบคโฮนะครับ วันนี้ครับพาท่านผู้ชมมาดู รถขุด Caterpillar 320 Next Generation นะครับ ใหม่แกะกล่องกันเลยนะครับ เพิ่งมาส่งนะครับ เป็นรถของขนส่งเมโทรแคททรานสปอร์ตนะครับ เพิ่งลงกันสดๆร้อนๆนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับของ ในตระกูลรุ่น 320 Next Gen นะครับ ในบรรดารถ 20 ตันนะครับ พามาดูระบบ ของคันนี้นะครับ ระบบ พัดลมระบบระบายความร้อนก็มี 5 ระบบนะครับ มีตั้งแต่ระบบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ ระบบหม้อน้ำ ระบบแอร์ ระบบ เชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นกรองอากาศนะครับ กรองอากาศ แบตเตอรี่นะครับ จุดเด่นกันนี้ครับสวิตช์สายไฟก็จะมีปลอกหุ้มนะครับ ช่วงล่างเขาแบบ เทียบเท่า RC ครับ แคเรียบ 8 ลูกนะครับ ด้านบนเป็น roller 2 ลูกนะครับรองรับโซ่ไบแซก 80 เซนนะครับ หัวเก่งแบบทันสมัยนะครับ เปิดทัศนวิสัยการมองเห็นทุกด้านนะครับ New Logo นะครับ ระบบเพลงนะครับ บุ้งกีเอา 1.2 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ระบบไฟส่องสว่างก็เป็นแบบ LED แล้วนะครับความสว่างที่ 850 ลูเมนนะครับ ถังน้ำมันแบบ XP นะครับ ถังน้ำมันพลาสติก แบบแข็งนะครับ จะไม่ทำให้เกิดไอน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง ใส่สวิตช์นะครับใส่พวกอุปกรณ์ในการ service รถนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกของคันนี้ก็จะไม่มีปั๊ม pilot นะครับ สามารถตัดสายไฮดรอลิกไปได้ถึง 70 เมตรนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ ตอนนี้กล้องมองหลังก็จะฝังอยู่ใน บั้นท้ายแล้วนะครับ ความสว่าง 270 องศามุมมองของกล้องมองหลังนะครับ สวยไหมครับมุมนี้ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ เดี๋ยวหลังจากฝนแรงครับเราจะ พามาดูการทำงานของรถคันนี้กันนะครับ หลังจากที่ถ่ายตอนรถ ตอนส่งมอบรถนะครับ วันนี้ก็รถ ลงงานนะครับ โอ้โห สุดจัดนะครับ ขุดตอยางนะครับ ต่อใหญ่ครับเพลงนี้ครับดินแดงด้วยครับ สอบถามคนขับมาเลยนะครับเมื่อกี้ ได้ใช้โหมด power นะครับ แต่ก็เร่งเครื่อง เต็มที่เลยครับ มาดูการทำงานของเขากันเลยครับ ตัวท็อปนะครับตอนนี้320 Next Gen นะครับ เครื่องยนต์158แรงม้านะครับ 1,650 รอบต่อนาทีครับ โอ้โหขึ้นมาแล้วครับ แรงงัดปลายบุ้งกีครับ150 กิโลนิวตันนะครับ สุดจัดนะครับ คำว่าแคทไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ อันดับหนึ่งของโลกนะครับ ฝากติดตามเราด้วยครับท่านใดที่ชื่นชอบ การถ่ายคลิปของเรานะครับ ให้ดูหลากหลายนะครับไม่ว่าเป็นงานทำถนนครับ งานแมคโครครับ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ต้องรีก่อนนะครับ กวาดแนวไม้นี่ครับ กลัวสัตว์เลื้อยคลานอย่างเดียว ต่อเล็กๆงัดได้เลยครับไม่ต้องเปิดดินครับ โอ้โหสุดจัดครับ โอ้โห โอ้ เล่นดินนะครับน่าจะปรับพื้นที่ครับ เอาดินมาถมตรงที่เป็นลุ่มๆครับ ดินสวยมากครับ กวาดปลาก่อนนะ ตรงนี้เป็นที่ริมแดนนะครับ โอ้โห ต้องถอยยาวๆนะ <laughs> อยู่กับ ล้มต้นยางนะครับ เพราะว่าแถวที่ผมยืนตรงนี้จะเป็นแถวริมแดนนะครับ คลิปนี้ได้ดูตั้งแต่การขุดตอแล้วก็การล้มไม้ยางเลยนะครับ ยืนหลังรถดีกว่าครับ ปลอดภัยครับ ถ้าไปยืนฝั่งหน้ารถฝั่งตรงข้าม ในร่มยางฝั่งนู้น กลัวกิ่งไม้กิ่งยางยายกระโดนมาใส่เรานะครับ อยู่หลังรถดีกว่าปลอดภัยกว่าครับ เวลาล้มก็ใช้บุ้งกี เปิดดินที่ลากออกก่อนนะครับที่โคนต้นนะครับแล้วก็ผลักไปข้างนะครับ เห็นยังครับ ต้นใหญ่ครับต้นนี้ ไม่ง่ายนะครับล้มไม้ครับ บางคนล้มมาเป็น ไม้เด้งกลับมาใส่รถนะครับ อ๋อมาล้มฝั่งนี้ต่อครับอ๋อ กวาดที่ก่อนครับ ต้องถอยให้ไกลเลยนะ ไม้ก็หมดแล้วนะครับแปลงนี้เหลือเท่าแต่ตรงริมแดนนะครับเนี่ยตรงแถวนี้นะครับ แถวนี้แถวเดียวนะครับสงสัย ไม้มันเอ็นไปฝั่งนู้นเยอะด้วยครับแล้วรถไถก็มีคันเล็กคันเดียวนะครับสงสัยเขาดึงไม่ไหวครับก็เลยเว้นไว้ให้แมคโครมาลมให้นะครับ ส่วนแปลงที่เหลือนี่ครับเก็บหมดแล้วนะครับ ลมมาแบบนี้ก็ดีอย่างนะครับไม่ต้องมาขุดตอทีหลังครับ โอ้โห หักง่ายๆเลยครับต้นเล็กๆลงไปแล้ว เปิดดินข้างๆครับ เปิดไอ้ดินมันครับ ดินมันอ่อนตัวครับแล้วก็ล้มง่ายครับ ลงมาแล้วครับ โอ้ยสุดจัด